หลังจากที่ดิฉันได้รับขันทายาทจากคุณแม่นะคะ ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือตอนแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากไม่นานปีสองปีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เลวร้ายหลังจากที่คุณพ่อเสีย หลังจากนั้นมาดิฉันก็ได้เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อของตัวเอง และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะถีบตัวเองให้ดีขึ้นมา แม้ชีวิตเมื่อก่อนจะค่อนข้าง เอ่อ เกือบที่จะจนด้วยซ้ำ เพราะว่า หลายๆอย่างทั้งหนี้สิน แล้วก็การงานก็มีปัญหา หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณแม่บอกให้รับขันทายาทเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนไปเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือ ขอให้ ทุกคนนะคะ เรียนเชิญทุกคนมาปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมวังนาคีที่นี่ด้วยค่ะ
หากใครอยากถูกหวยเดี๋ยวรับโหนะจ๊ะ หลักร้อยได้ไปละ หลักสิบตามมา
เขาเจ็บเขาป่วยมาหาอันบางทีก็ แทบเดินไม่ได้หากันหิ้วปีกมาอย่างนี้พยุงกันมาน่ะ มันก็หลายประเด็นมีเจ็บมีป่วยมีอย่างผีเข้าอย่างนี้ก็มี อย่างเทพนี่มันไม่ไม่ใช่ผีเข้าเนาะถ้าวิญญาณนี่ก็วิญญาณอย่างเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ คืออย่างสายเทพสายบาดาลอย่างนี้ก็ พูดง่ายคือว่าเราเน่ะเป็นเจ้าทั้งสามโลกสามภพเลยไง เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกว่ามีสายบาดาลนึกว่ามีแต่เป็นสายมนุษย์ธรรมดาสาย วิญญาณศักดิ์สิทธิ์สายเจ้าบ้านเจ้าเมืองอ่ะ ก็พอดีไปงานเจ้านี่แหละก็ ที่วัดถ้ำปิยะก็มีการไหว้ครูก็ไป ไปปู่ปู่ถ้ำนั้นก็ ปู่สุริยะนาคราชก็ขอผ่านร่างทีนะ ขอผ่านก็เลยมาอยู่เลยน่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเราไม่ได้เลือกเป็นท่านท่านมาเลือกเอาเราเป็น
ชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทิโนรดี ชยชยสุขาสุขาชี